ามเรื่องงานหน่อยค่ะช่วงนี้กลับมาทางานงานเยอะไหมครตอนนี้เมื่อบันก่อนนะครับเพิ่งจะเริ่มมีงานนะครับแต่ว่าเจอโอเมกอนมานะครับเหมือนจะเลื่อนดิลนะครับครับผมเส้นไปเยอะไหมครับก็เยอะครับเพราะว่าบางบาจังหวัดเขาก็แบบมีผู้ติดเชื้ออะไรอย่างนี้ครับเขาก็งดงดจัดงานครับก็ะมากี่งานได้คะที่เราต้องศูนย์ไปกับเรื่องนี้ จำไม่ได้ครับแสดงว่าทเป็นหลายงานก็หลายงานครับรวมถึงงานปีใหม่ด้วยไหมครับงานปีใหม่ก็ตอนนี้ยังไม่คอนเฟิร์มเลยครับครับที่ที่คิวล็อกไว้นะครับว่าจะยังจับได้ไหมหรือว่ายังต้องเลื่อนครับส่วนใหญ่เป็นในกรงเทศหรือว่าต่างจังหวัดครับตอนนี้เป็นงานแบบต่างจังหวัดครับเป็นพวกแบบงานกาชาดงานประจําปีนีครับเราอยู่อีสานด้วยเนาะแล้วอีสานตอนนี้ก็หลายจังหวัดเหมือนกันป้องกันตัวเนี่ยนะครับ ป้องกันตัวยังไงครับก็ไม่ไปที่คนเยอะนะครับก็ใส่แมสล้างมือนะครับผม,มบแล้วเวลาเล่นคอนเสิร์ตแล้วเราแบบต้องสัมผัสกับแฟนๆน,นะครับก็บอกก็มีศิลปินที่ติดเนาะครับอ๋อในช่วงคอนเสิร์ตตอนนี้ก็คือทางงานยังงดสัมผัสม,สมือครับอาจจะงดสัมผัสม,สมือแล้วก็ยังให้คนที่มางานใส่แมสบครับ,อ,รบอยากพูดถึเองเป็นคนที่มีการขับเยอะมาก เรายังไงคะเพราะแน่นอนแฟนขับมาอยากสัมผัสเราเนาะก็เขาน่ารักนะครับเขาเข้าใจครับเข้าใจว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงโควิดนะครับเขาก็แบบอแค่มามาดูเราบนเวทีแค่นี้เขาก็กลับบ้านนะครับไม่สัมผัสไม่สัมผัสมือสัมผัสใจได้ไหมคะก็ได้นะครับผมครับแค่นี้เลยนะครับคือเปโรงเรียนเราเรียนเป็นยังไงบ้างครับตอนนี้ก็จะเริ่มเปิดแล้วครับครับเพราะว่า แต่ว่าไม่รู้ว่าถ้ามาแบบนี้อีกรอบนึงจะยังไงครับก็ต้องดูสถานการณ์นลครับคุณจะไม่ได้สอนออนไลน์ใช่ไหมคะไม่ละครับเราสอที่งเรียนเลยครับส่ไซต์แต่ว่ามันปิดก็เลยไม่ได้ไปครับอือค่ะอีกเรื่องหนึ่งเห็นพี่กล้องห้อยไล่ที่แซลบอกว่าจะไปเล่นหนังน่แมนบอกคโอ้จะแซลเล่นมั้งครับเอาจอาจจะไม่หนังอะไรครับหนังที่บอกว่าเลยอีสานประจันบาลอ๋อ เอาลูกก็เลยไปแเราทำเล่นมั้งครับน่าจะทําเล่นทําเล่นให้เอฟซีอันนี้เล่นใช่ไหครับอ๋อคือเรายังไม่ได้รับการติดต่อมาใช่ไหมใช่ครับถ้าไปก็น่าจะแกเอาไปเล่นฟรีมั้งครับคิดว่าครับเล่าเลยครับถ้าจะเล่นต้องต้องคุยกันครับพคคูเซอรอยู่กับแก๊งนู้นได้ไงคะเขาแบบโผพูดพูดจาแผ่วาวโอ้โอ้ครับใช่ครับส่วนมากผมจะเป็นผู้ฟังครับ เราโดนหลอกป่ะครับเนี่ยครัแบบยังไงครับโดนโดนหลอกต้มหรือเปล่าต้มอ๋อไม่นะครับกินน่ารักดีครับทั้งพี่เบิ้ลเอ้ยครับเฮียเปิ้ลปทุมราชแล้วก็พี่กองห้วยไหล่เขาก็แบบน่ารักดีครับเป็นแบบเป็นกันเองครับแค่แบบบางครั้งเขาก็จะพูดพูดทะลึ่งทะลึ่งเฉยๆครับเขาแกล้งเราบ่อยไหมอะครับเหมือนเราเป็นน้องอําเฉยๆครับมีมีอําอะไรอย่างนี้เฉยครับ เขาพูดเล่นเขาเล่นเขาเล่เราทำเขาเหรอครับก็ผมหัวเราะอย่างเดียวครับยิ้มหัวเราะอย่างเดียวครับแล้วพูดน้อยวิธีมัดใจแฟนงับทปนไงครับเนี่ยเออผมว่าเขาน่าจะชอบฟังเพลงมากกว่าครับครับอย่างคอนเสิร์ตนี้ผมก็พูดน้อยครับมากจะเล่นอย่างเดียวครับเล่นครับเพราะว่าถ้าพูดแล้วกลัวแบบเขาไม่ดูเรื่องครับกลัวงานมันก่อยครับก็เลยร้องอย่างเดียวดีกว่าครับเล่นหนังเล่นละครก็ตามบทไปใช่ครับ ตามบทนะครับแต่พี่หม่ำก็เตรียมต่อให้อีกเรื่องนึงนะครับครับต้องไปดูนะครับมันจะมีเขาเรียกว่าอะไรครับตัวอย่างครับตอนตอนตอนจบนะครับว่าต่อไปมันจะเป็นยังไงครับจองไว้แล้วครับจองไว้แล้วครับเป็นความลับพี่หม่ำน่าจะความลับนะครับใช่ไหมครับความความลับครับนม่ความลับเอาเราเ้าไปแล้วนั่นนะอ๋อนะครับครับก็บอกบอกแค่นิดเดียวครับบอกนิดเดียว 감사합니다. <목소리나> <목소리나>